นี่จะเป็นการสาธิต วิธีปลูกแรดิชนะคะ นี่ก็จะเป็นเตรียมเป็นการเตรียมเตรียมดินค่ะ จ๋า นี่ค่ะ แรดิชซื้อมาจากที่นู่นนะคะ จะมีหลายสายพันธุ์เลย อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่แบบยาวๆ กลมๆ นี่อ่ะแบบนี้จะเป็นที่เรากินบ่อยๆนะคะ เนื้อสีขาว เตรียมดิน ว่าไงคะ อืม มีเด็กน้อยมาช่วยด้วยค่ะ อืม เขาจะกลมก่อนจะได้ใส่อันนี้เลย กลมๆ อันที่มาให้กินบ่อยอ่ะ อันเนี้ย แบบเนี้ย เออ ร้อยเก้าสิบเม็ดแน่
อุ้ยวีแรง
เออ มีแดง เออ ใส่ทีละกี่เม็ดอ่ะสอง
ใส่ทีละเม็ดสองได้ไงสองมันเต็มเลยนะ
เม็ดเลยเหรอ มันโตใช่ไหม
อืม
เอาไม่ต้องจุ่มให้มันจมดินเหรอ
จุ่มค่ะ เดี๋ยวจุ่ม ใส่ยงเพราะว่าจะได้รู้ว่า ร่องไหนไม่ได้ใส่
อืม โอ้ของพี่เต็มเลย ต้นโตเร็วมากเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้คือต้นแรดิชนะคะ โตเร็วมาก สูงมากเลยค่ะ ปลูกไว้สองกระถาง สองอันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ จะเอาลงกระถางอีกทีนึงค่ะ อันนี้เป็นเพาะกล้าก่อนนะคะ เยอะค่ะ โตเร็ว ได้กินเร็วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาออกไปปลูกอีกทีหนึ่งค่ะ เนี่ยใบเขาออกแล้ว นี่นะคะ ออกเยอะมากแล้ว โตมาก อันนั้นมันก็โดนลมโดนฝนสาดมานะคะ มันก็เลยแบบล้มระเนระนาดนิดนึง นี่ สวยนะคะ น้องโตเร็วมากเลย เดี๋ยวเราไปดูผักชนิดอื่นกันด้วยเพราะว่าเราเพาะหลังจากตรงนี้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปลูก แรดิช นะคะ โตแล้วค่ะ แรดิช โตเร็วมากเลย ถาดนี้โดนพายุเละมากค่ะ ดูค่ะทุกคน เละมากเลย พี่เพลงมาช่วยพี่มุกปลูกไหม ปลูกแรดิชด้วยกันเนาะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลย อืม เราเอาลงกระถางช้าใบเขาเริ่มเหลืองละ เราก็เลยต้องรีบเอาลงนะคะ เดี๋ยวแมลงจะกิน โอเค มาปลูกกันเลยค่ะ อันนี้เราลงรองพื้นก่อนนะคะ เป็นดินนู่น ใส่สีดำๆลงไป อันนี้คือผสมไว้แล้ว ผสมไว้แล้ว ผสมไว้แล้วนะคะ
เห็นหนังอีเห็นหนัง ปลูกผัก
ถอนกล้าออกได้ไหมโอ้โห ได้อยู่
สวยมากเลยอุ้ย
โอ้ยระวังค่ะ
หลุดค่ะ มาปลูก
ปลูกเป็นแถวไหม
ปลูกเป็นแถว ปลูกให้มันจมตรงนี้เลยเนี่ย เพราะว่าหัวมันจะเริ่มออกจากตรงนี้
อ่า
นั่นแหละ ฮะตรงนี้เป็นล็อกเลย
เก็บ ต้องช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
อืม แค่นั้นเองเหรอ สองแถวเองเหรอ
โอ้แค่นี้มันก็ตัดแล้วนะ ทำยังไง
มันจะใหญ่เหรอ
มัน
คุยมันไม่ช่วยเอาดึงข้างล่างด้วยเหรอ
ให้เขาช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองเถิน เสียงใคร เสียงพี่ เสียงพี่พูดสิ เด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้ย
โธ่ เอาดี
จุ่มนี่ สาธิตการปลูก สวยงาม อันนี้อันสั้นหรืออันยาวเนาะจำไม่ได้เลยเนี่ย
จำไม่ได้เลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกัน
ไถ
อืม
จ้า
นี่เราปลูกได้ขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย หนักมาก เดี๋ยวเราจะปลูกฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ แปดได้มั้ง ใหญ่มาก
มองขนังกล้องใช่ไหม
เพกอื้อเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ
มันหุยอีกแล้ว
หืม เป็นหุยใครลูก เป็นหุยพี่เหรอ
กลอกลงมัน
โอ้ย เสียงฟังเสียงบ่ดิเนาะ ใช้เพิ่นบ่
อืมกลองนะ
อ๋อเคย ก่อนกล้วย
ไม่เดี๋ยวใส่พื้นรีดเลย
เยอะ
เลยสลาย
โตเร็วเลยทีนี้
อืม
นี่ค่ะ
เวลาถอนออกมาก็ไม่ต้องล้างน้ำนะกินได้เลย
โอ้ย อร่อยสดชื่น
โหบแรง
โอ้โห ดิน โอ้โห นอนนี้เทวดา ทำไม่เป็นเด้อ อึกะเลยบอก
มองตรงเวลามึงแกะมันต้องอัดตังค์เนาะ
อู้ มันอะ
ต้องกั้นหายใจแล้วค่อยถอนลูก
หุ้ยเลย
นี่เห็นไหม กั้นหาย
นี่ค่ะ เราก็ปลูกได้เต็มนี่แล้วนะคะ เหลืออีกรูนึงค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นรูตรงนี้ค่ะ เรา ปลูกได้แปดต้นนะคะ ต่อแถวหนึ่งนะคะ ประมาณแปดต้น เราก็จะแกะออกจากตรงนี้ค่ะ โอ้ เราเผลอไปรดน้ำตอนเช้านะคะ ดินมันก็เลยชุ่ม แกะออกยากมาก แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ถึงข้างล่างเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ อืม ต้นมันไม่ค่อยตั้งอ่ะ ต้นมันนอน นี่ ปลูกได้ห้ากระถางเองนะคะ เพราะว่า กระถางไม่พอ ยังเหลืออีกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันเบี้ยวนะ เราก็จะปลูกเบี้ยวๆหน่อย นี่ อันนี้เราปลูกเอ็มออนปลูกสองต้นนี้นะคะ ส่วนสาม เอ้ย ปลูกสองกระถางนี้ ส่วนสามกระถางนั้นก็คือน้าปลูก คนที่ปลูกเป็นก็จะปลูกสวยมากค่ะ ดูสิ แตกต่างกันมาก สวยๆค่ะ สวยๆ อืม เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันอีกนิดนึงนะคะ ให้น้องชุ่มๆข้างบนนิดนึงค่ะ รดน้ำกันเลยค่ะ รดแค่บนๆพอนะคะ ไม่ต้องรดเยอะค่ะ Can't escape.